พี่โชจะขับรถโกคาร์ทกับใครลูก
ขับคนเดียว
ขับคนเดียวเหรอเขาให้ขับกับพ่อกับแม่นะพี่โชจะให้พ่อหรือแม่ขับ ต้องเติมพลังก่อนกินข้าวก่อน
อะไรหนูขับเองได้โตแล้ว
โตแล้วเหรอไม่ได้ ทำไมใส่กางเกงงั้นน่ะ พับก่อนดิลูกพับขาขึ้นนี่
เรียน
พี่โชลงดีดิโอ้ยเนาะ อันนี้เป็นสนามรถโกคาร์ทครับผม ยายทวดจะไปดูแกะ ยายทวดไปเดินสำรวจบริเวณก่อน <laughs> โอ้โหสนามน่าขับมากเลยครับ น้องชินกับพ่อ